สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่าน คลิปนี้ก็มาทายไพ่ในเดือนกรกฎาคมกันนะคะ ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำสัญลักษณ์ก็จะเป็นแมงป่องนะคะ ก็จะเกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณนะคะ แล้วก็มาเปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ ก็มาดูกันค่ะ ไพ่ตัวตนชาวพิจิกเดือนนี้ก็จะเป็นไพ่แปดคทากับซันกลับหัวนะคะ ไพ่ซันพระอาทิตย์เนี่ยเป็นรูปเด็กนะคะ ก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าเดือนนี้ก็จะกลับหัวหน่อยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็จะขอเน้นไปทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการงาน การการเรียนการศึกษาหรือว่าภาระรับผิดชอบของชาวพิจิกนะคะ เพราะว่ามีไพ่เกี่ยวกับการงาน คือไพ่คาถานี่เยอะมากเป็นพิเศษค่ะ มีถึงสี่ใบ ในเดือนนี้พิจิกก็จะมีงานเยอะค่ะ งานเยอะงานหนัก แล้วก็จะเป็นรวมถึงเรื่องความรับผิดชอบ อันนี้รวมถึงเรื่องการเรียนการการเรียนการศึกษาด้วยนะคะ ไม่ใช่งานอย่างเดียว ก็จะเป็นภาระที่หนักนะคะ ก็แต่ก็จะสามารถที่จะรักษาสถานภาพนี้ไปได้ระดับหนึ่งนะคะ ศักยภาพของชาวพิจิกนี่ก็อดทนแล้วก็มุ่งมั่นมากนะคะ ไพ่พระอาทิตย์กลับหัวก็คือเป็นเดอะซันเนี่ยเป็นไพ่เด็กนะคะ ก็อาจจะให้ผลไม่ค่อยดีนะ ผลทางด้านลบก็ทางด้านคนคนนินทาเป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงนะคะ อาจจะเสียชื่อเสียงหรือว่าถ้าเราดูอีกแง่อีกอีกแง่หนึ่งก็เป็นเรื่องอืมการได้รับความไว้วางใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีเดือนนี้อาจจะมีศัตรูหรือว่าคือโดนกดดันจากคนที่มีอิทธิพลเหนือเรา อาจจะเป็นหัวหน้างานเราหรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเรา ไพ่สรุปนะคะ ดูไพ่สรุปเราเราได้ไพ่ตัวตนนะคะ แล้วเราจะดูไพ่สรุปไพ่สรุปได้ไพ่ justice ก็เป็นเรื่องการรอคอย justice นี่ก็เป็นการรอคอย คือการรอคอยแล้วก็ตามแต่นี่มันมันก็กระวนกระวายนะคะ มันไม่สามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรได้ justice นี่ก็จะรวมถึงพวกกฎหมาย งานเอกสารบัญชีกฎข้อบังคับต่างๆ แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับภาระนะคะ เดือนนี้มีเกี่ยวกับภาระการเงินบัตรเครดิต หรือไม่ก็การรอคอยเงิน รอคอยเงิน รอคอยเงินกู้ รวมถึงการจ่ายเงินไม่ทันกำหนดเวลานะคะ พวกค่าปรับต่างๆ แล้วก็พวกหนี้สินเราให้เขายืมแล้วเขาไม่ได้จ่าย หรือว่าเราจ่ายคืนเงินไม่ทัน เรายืมเขามาแต่จ่ายไม่ทัน อาจจะเป็นพวกค่าส่งบ้านส่งรถหรือว่าค่าน้ำค่าไฟนะคะ เดือนนี้ชาวพิจิกก็จะเหนื่อยกับงานนะคะ แต่แต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ เขาจะมีงานเข้ามานะคะ รวมถึงมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปุตตะเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกหลานแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆชาวพิจิกจับได้ไพ่สังฆราชนะคะก็เป็นไพ่ใหญ่ทีเดียว งานก็เป็นงาน งานที่แบบว่าการเรียนการศึกษาหรือจะถ้าจะได้งานก็จะเป็นงานระดับบิ๊กๆโครงการใหญ่ๆ งานที่ทำให้ชาวพิจิกก้าวหน้าเลื่อนตำแหน่งลูกค้าดีๆมีแรงสนับสนุนงานต่างประเทศก็ดีนะคะพวกงานติดต่อใช้ภาษา รวมถึงงานโซเชียลนะคะ ในด้านความรักนะคะก็ค่อนข้างเนื้อหอมนะคะเดือนนี้มีทั้งคนคนเก่าคนใหม่ ก็ดูไปก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่ อันนี้ก็คือโดยภาพรวมนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันอีกนะคะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง การงานความรับผิดชอบอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะคะ ที่ว่าเหนื่อยนี่ก็มีสองอย่างนะคะคือเหนื่อยเพราะว่างานเข้ามาเยอะมาก กับอีกคนก็คือเหนื่อยเพราะว่าต้องหารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นเดือนที่พอไปได้นะคะ หุ้นส่วนลูกค้าก็จะให้การสนับสนุน ชาวพิจิกบางคนก็มีรายได้หลายช่องทางนะคะมีหลายอาชีพหรือบางคนอาจจะได้ งานใหม่หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งได้ทำงานใหม่ๆก็จะต้องรับผิดชอบแล้วก็เรียนรู้งาน เออมีเรายังไม่ได้รับความไว้วางใจนะคะช่วงนี้ก็จะต้องแสดงความสามารถออกไปเยอะหน่อย สำหรับคนที่ค้าขายก็อาจจะมีลูกค้ามา มา มาอุดหนุน ไพ่อริเดือนนี้ได้ไพ่ Judgment กลับหัวนะคะ Judgment นี่บางตามหน้าไพ่ก็จะหมายถึงบางคนก็มองเป็นวันพิพากษา หรือว่าการเริ่มต้น ก็ก็สามารถมองได้ส่วนใหญ่จะหมายถึงการเริ่มต้นแล้วก็รวมถึง ผลจากสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่อดีตนะคะจะเป็นเราทำดีแล้วก็ได้ผลดีเราทำผลไม่เราทำร้าย ผลก็จะออกมาไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะไปทำบุญเสริมบารมี คือเพิ่มกำลังภายในให้กับตัวเองเพิ่มพลังจิตมันก็จะดีมากนะคะเพราะว่าร้ายก็จะกลายเป็นเบา เดือนนี้ก็บางคนก็จะเหนื่อยกับการเดินทางนะคะ ต้องปรับตัวอีกแล้วบางคนก็ต้องย้ายที่ทำงานที่พัก หรือบางทีก็ถึงกับ ต้องออกจากงานเลยนะคะ โชคลาภการเงินนะคะกระดุมพระได้ไพ่ Empress กลับหัว Empress นี่ก็คือเป็นจักรพรรดินีนะคะ กลับหัวก็หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าอาจจะเสียเงินกับ ญาติผู้หญิงภรรยาหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ หรือตัวท่านเองก็จะบาดเจ็บก็จะแบบเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับค่าบัตรเครดิตค่าปรับค่า พวกค่าเงินที่ว่ายังส่งเงินไม่ทันนะคะพวก ลูกหนี้ส่งเงินช้าหรือไม่ก็ตัวเราก็ส่งเงินให้เจ้าหนี้ช้าส่งให้แบงก์ ลาภะได้ Tower ก็ยังโชคดีนะคะถือว่าก็ยังมีลาภอยู่ ลาภนี่มาจากความสูญเสียนะคะหรือว่าอาจจะมาจากบ้าน โชคจากบ้าน เลขที่บ้านหรือว่าขายบ้านได้ บางคนบ้านมีเอ่อมีฮวงจุ้ยดีก็เราก็จะได้โชคมาจากบ้านนะคะ ครอบครัวนี่ก็เดือนนี้ก็สำหรับคนที่ จะมีน้องหรือว่าตั้งครรภ์ก็ต้องรักษาสุขภาพนะคะ ชาวพิจิกเดือนนี้อาจจะห่างจากครอบครัวเยอะหน่อยนะคะ ห่างบ้านไปบ้างหรือว่า ห่าง ห่างครอบครัวห่างพ่อแม่หรือว่าแฟน แบบว่าทำงานไกลบ้านก็ระวังเรื่องการทะเลาะด้วยนะคะ ด้านสุขภาพนะคะถ้าเกิดเจ็บป่วยก็จะเป็นพวกกระดูกและฟันนะคะ ก็มีมีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบหมอนะคะอาจจะเป็นเราเนี่ยป่วย หรือว่าแฟนป่วยญาติผู้หญิงป่วย แต่เดือนนี้เขาก็ไปฉีดวัคซีนกันนะคะท่านก็อาจจะ ไปฉีดวัคซีนก็ได้ สรุปก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเงินพวก เอ่อชำระเงินไม่ทันลูกหนี้ไม่คืนเงินหรือว่าคืนช้าแล้วก็อีกอย่างก็คือพวกเอกสาร กฎข้อบังคับกฎหมายต่างๆนะคะ การเสริมดวงก็ที่บอกนะคะต้องสวดมนต์ไหว้พระนะคะเดือนนี้มีไพ่ Judgment กลับหัว ถ้าทำบุญนี่ก็โอ้โหดวงก็จะดีขึ้นนะคะ จบแล้วนะคะก็ฟังกันสนุกๆนะคะสำหรับชาวพิจิก ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็โชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมมาพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ